สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับวันนี้มีรถครอบครัวเข้าใหม่ครับเป็นรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งครับ ยี่ห้อ Chevrolet รุ่น Captiva 2.4 LTZ 4 Wheel ตัวท็อปสุดครับ จดทะเบียนปี 2012 ครับ รถเดิมๆทั้งคันครับรถไม่เคยติดแก๊สครับ เครื่องเบนซินครับ รถหน้าหลังเดิมสีเดิมครับ ภายในสวยครบสมบูรณ์ รุ่นนี้มี Airbag 8 ใบครับ มี cruise control ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบขึ้นลงทางลาดชัน GPS นำทาง แอร์ดิจิตอลครับ รถขับดีวิ่งดีครับ พร้อมใช้ ช่วงล่างดีครับ ยางใหม่แม็กใหม่ครับ รถขับใช้งานปกติ หากเพื่อนๆที่สนใจรถครอบครัวรถอเนกประสงค์ออปชั่นเต็มๆ หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0848211158 0848211158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ